ดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับฟ้าขายรถมือสองในวันนี้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ฟ้ามาอยู่ที่โรง3นะ เป็นโรงเก็บรถที่เข้ามาใหม่เลยนะ เช่นกันนะ วันนี้ฟ้าจะมารีวิวน้องคันนี้เลยนะคะ เพิ่งมาใหม่ๆเลยนะคะ น้อง Toyota Altis 1.6G ปี 2019 นะ ราคาเต็มของน้องจะอยู่ที่ 419,000 บาทนะคะ น้องคันนี้นะคะ ของเรานะคะ เปิดบริการมากกว่า 24 ปีนะคุณพี่ปลูกเป็นที่ดินของตัวเองนะ ไม่หนีไม่หายไม่ไปไหนอย่างแน่นอนนะคะ เล่มทะเบียนอยู่ครบมีพร้อมนะคะ ไม่ขาดชำรุดหรือสูญหายอย่างแน่นอนนะคุณพี่ และที่สำคัญนะคะ บริษัทเรานะคะ คัดคุณภาพเกรด A ให้ทุกคันไม่รับรถจมน้ำไม่รับรถประสบอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะ ถ้าคุณพี่ซื้อไปนะคะ แล้วเจอว่ารถคันนี้นะคะ เคยผ่านประสบอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำมาหรือเคยผ่านน้ำท่วมมาก่อนนะคุณพี่เอารถนะคะ มาคืนฟ้านะคะ แล้วฟ้าจะคืนเงินให้เต็มจำนวนนะคะ ฟ้าจะคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถน้องคันนี้กันเลยนะ เริ่มกันที่ไฟหน้าของเขานะคะ นี่สภาพเดิมๆของโรงงานนะคะ แบบว่าแวววาวนะ ไม่มีรอยแตกริ้วรอยต่างๆ นานานะคะ รอยร้าวก็ไม่มีให้เห็นนะคะ สภาพเดิมๆทุกชิ้นทุกส่วนเลยนะมาดูในส่วนของกระจังหน้าของเขาเลยสีแถบสีโครเมียมแบบนี้นะคะสองเส้นสวยๆเงาๆแบบนี้เลยเดิมของโรงงานเช่นกันนะ พร้อมกับป้ายแบรนด์โลโก้ของ toyota นะ เดิมๆเช่นกันนะคะ ไม่มีการสลับปรับเปลี่ยนใดๆอย่างแน่นอนนะคะ น้องคันนี้นะคะ โดยรวมนะคะสวยมากเลยนะคะ ไฟหน้าของเขานะคะ มาต่อด้วยนะคะ ล้อนะคะล้อคันนี้นะคะ จะได้ล้อแม็กนะ น้องคันนี้เป็นล้อแม็กอาจจะได้ล้อนะคะ ปี 2021 นะคะ แม็ก 16 นะคะ ปี 21 แม็ก 16 นะคะ น้องคันนี้นะคะ สภาพยังดูโอเคเลยนะคะ ซื้อไปใช้งานได้อีกระยะยาวเลยนะ น้องคันนี้นะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของรอบคันของเขานะคะ ไม่มีแบบว่าริ้วรอยต่างๆ นานานะคะ รอยลักยงรอยลักยิ้มนะคะ สภาพคือแบบว่าเดิมของโรงงานเลยนะ คุณพี่สังเกตเห็นอะไรไหมคะ ไม่มีรอยบุบรอยช้ำนะคะ รอยบุบรอยช้ำไม่มีให้เห็นนะ สภาพสวยๆเงาๆแบบนี้เลย เงาๆแบบนี้เลยนะคะ ซื้อไปตรงปกไม่จกตาอย่างแน่นอนนะ ราคาน้องนะคะ ราคาเต็มค่าตัวน้องจะอยู่ที่ 419,000 บาทนะคะ 419,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ได้ผ่อน 84 งวดตลอดสัญญาเลยนะคุณพี่ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในตัวรถกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่นะคะ ตรงนี้นิดนึงนะ ไฟเลี้ยวกระจกข้างนะคะ จะมาในรูปแบบของปรับไฟฟ้าให้แล้วนะ กระจกรอบคันของเขานะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ สีดำสนิทแบบนี้เลยนะคะ กระจกเดิมของโรงงานเช่นกันเลยนะคะ เดิมของ toyota นะน้องคันนี้นะคะขออนุญาตนะคะ เปิดประตูนิดนึงนะ นี่เลยโอ้โหสีแบบ two-tone สวยมากนะคะ รถสไตล์ผู้บริหารเลยนะคะน้องคันนี้นะคะสี two-tone นะคะสีครีมตัดกับสีดำนะคะ มาดูในฝั่งประตูกันเลยนะคะจะมาในรูปแบบสีแบบว่าสี two-tone เช่นกันเลยนะคะอันนี้จะเป็นแบบว่าพลาสติกนะคะสีครีมตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกเหมือนกันนะคะเป็นสีดำ แล้วก็ขอบตรงนี้สีโครเมียมสวยงามมากเลยนะคุณพี่สวยงามมากนะคะตรงนี้นะคะน้องคันนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นหนังนิ่มๆนะคะสีดำนะคะสวยงามนะคะโดยรวมนี่เลยคุณพี่สภาพยังอยู่เดิมๆเลยนะคะ ยังมีพลาสติกอยู่เลยนะน้องคันนี้นะ มาต่อด้วยนะคะตรงนี้นะคะ น็อตเดิมไม่ขยับนะคะน็อตเดิมๆของโรงงานเช่นกันเลยนะสภาพเดิมยังอยู่ครบเลยนะสำหรับน้องคันนี้นะคะนี่ น็อตเดิมๆของโรงงานเช่นกันนะคะไม่มีแบบว่ารอยประจงรอยประแจ ไม่มีรอยประจงรอยประแจเลยนะสภาพยังอยู่ครบเลยเดิมของโรงงานนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะเดิมของโรงงานทุกชิ้นทุกส่วนเลยยังแบบยังสวยยังใหม่อยู่เลยนะน้องคันนี้นะคะ เบาะนะคะจะมาในรูปแบบของเบาะผ้าขออภัยค่ะเป็นเบาะหนังนะคะสีครีมเงาเงาแบบนี้เลยคุณพี่เบาะหนังนะคะ สีครีมเงาแบบนี้เบาะตึงๆหนังตึงๆนะคะนี่สวยงามเลยนะคะแบบดูเป็นผู้ดีเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนั่งนะคะขออนุญาตนั่งนิดนึงนะ นี่เลยนั่งสบายมากเลยนะคะคุณพี่สำหรับเบาะของเขานะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังผู้โดยสารกันเลยนะคะ ด้านหลังผู้โดยสารนะคะเช่นกันจะมาในรูปแบบของเบาะหนังเช่นกันเลยนะคะเบาะตึงๆหนังตึงๆแบบนี้เลยนะสวยงามนะสวยงามนี่ เรียบเงาสีครีมนะคะสวยงามนะคะแล้วก็มาในส่วนของด้านบนเพดานตรงนี้นะคะ เช่นกันนะเรียบเงาไม่มีรอยขีดรอยข่วนต่างๆนานานะคะรอยแบบว่า รอยยนต์รอยยันต่างๆนะคะไม่มีให้เห็นนะน้องคันนี้นะคะนี่สภาพยังอยู่เดิมเลยของโรงงานนะคะ สวยๆเงาๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็นะคะ พวงมาลัยของเขานะมาในรูปแบบของ multifunction นะ3ก้านแบบนี้เลยแอร์แบ็ก8ลูกนะน้องคันนี้สวยงามนะคะพวงมาลัยของเขานะคะนี่สีโครเมียมนะคะสวยงามนะแล้วก็นะคะปุ่มสตาร์ทคันนี้จะมาในรูปแบบของ Engine Start มาให้นะคะ เกียร์ออโต้นะน้องคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะสวยงามนะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะพามาดูในส่วนของคอนโซลหน้ากันเลยนะ นิดนึงนะคะ นี่คอนโซลหน้านะคะเรียบเงาแบบนี้เลยไม่มีรอยแบบว่าริ้วรอยต่างๆนานารอยขีดรอยข่วนต่างๆนะคะไม่มีให้เห็นนะคะสภาพยังดูสวยยังดูงามๆแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวฟ้าพาไปดูห้องเครื่องกันเลยนะ ห้องเครื่องกันเลยนะคะ น้องคันนี้โอ้โหแบบสภาพยังดูแบบใหม่ๆอยู่เลยนะ นี่จุดแต้มสีเดิมโรงงานยังอยู่เลยยังมีอยู่เลยนะคะ นี่เลยนะ สีฟ้าๆจุดแต้มสีเดิมของโรงงานนะคะ น้ำมันนะคะ แห้งสนิทไม่มีไหลเยิ้มไม่มีรั่วซึมออกมาให้เห็นเลยนะ คุณพี่สวยงามแบบนี้เลยนะ สายอะไรต่างๆ ใด ๆ คือแบบว่าไม่มีหลุดลุ่ยไม่มีรอยฉีกรอยขาดรอยหนูแทะต่างๆ นานาไม่มีเลยนะ เครื่องยนต์ก็คือเดิมๆของโรงงานทุกชิ้นทุกส่วนเลยนะคะ คุณพี่จ๋าน็อตเดิมไม่มีการขยับนะคะ เม็ดองเม็ดอาร์คยังอยู่เดิมแบบนี้เลยยังอยู่ครบนะคะ น้องคันนี้นะ แล้วก็นะ น็อตนะคะ เดิมๆของโรงงานนะคะ ไม่มีการถอดออกไม่มีการ เขาเรียกอะไรไม่มีรอยประแจนะคะ ไม่มีรอยประแจของ คันนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยประจงรอยประแจต่างๆ นานานะคะ แล้วก็นะคะ แผ่นกันความร้อนของเขานะคะ ยังอยู่เดิมครบแบบนี้เลยนะคะ สภาพยังดูแบบสวยๆยังดูใหม่อยู่เลยนะน้องคันนี้นะคะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดรอยหลุดลุ่ยออกมาให้เห็นนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ยังอยู่เดิมของโรงงานเช่นกันนะคะ เป็น สติกเกอร์มอกชมพูนะคะ ยังอยู่ครบเลยนะสำหรับน้องคันนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจรีบมาจับมาจองรีบโทรหาฟ้าด่วนๆเลยนะคะ สายด่วนมาได้เลยนะที่เบอร์ 0806100496 หรือคุณพี่ add ไลน์มาหาฟ้านะคะ มาคุยกับฟ้าได้นะคะ อยากคุยเรื่องอะไรนะคะ ฟ้ายินดีให้คำปรึกษาฟรีนะคะ สนใจสเปคประมาณไหนนะคะ อยากผ่อนเท่าไหร่หรือวางงบไว้ประมาณไหนนะคะ คุณพี่คุยกับฟ้าได้เลยนะคะ ฟ้ายินดีให้คำปรึกษาฟรีเลยนะคะ เพราะว่าที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ มีรถให้เลือกหลากหลายเลยนะ มีมากกว่า 400 คันเลยทีเดียวนะคะ มีรถเก๋งรถตู้รถกระบะเราก็มีเลยนะพี่ท่านไหนนะคะ อยากมาเจอฟ้ามาหาฟ้าได้ที่มีนบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ มาหาฟ้าได้เลยนะคะ เข้ามาภายในซอยนะคะ จะเห็นแบบเต็นท์ใหญ่ ๆ นะคะ มีรถให้เลือกเยอะเลยทีเดียวนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ หากฟ้าพูดผิดประการใดหรือให้ข้อมูลไม่ตรงนะ ฟ้าขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ฟ้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ